มาลี มาลีมานี่มาลูกมา เร็วๆ ข้าเอาให้มานี่เร็ว มานี่ นี่ นี่ มาดูเร็ว มานี่ นี่เร็ว นี่ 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 เตรียมให้แล้วนี่ นี่ของข้า นี่ของเจ้า อันนี้ของคน นี่ โอ้ แค่นี้พอละ กินกับกาแฟเมื่อเช้า มาลูกมา มาลีมา นี่ของเจ้ามารีกับเจ้ามาลัย มาลูกมา ลงมาเร็ว มาลงมา นี่ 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 เร็วมา มาลงมา มาลงมาเร็ว มา มาเร็ว ข้าลุกขวายหน่อยวันนี้ มาลูกมา เร็วเร็วเร็ว ลงมาเร็ว มาเร็วเร็ว ลงมาเร็ว มา อ่ะ มา เดี๋ยวข้าไปซื้ออาหารเม็ดให้ มา เร็ว เขาไทยไม่ชอบ ไม่ปลื้มเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวข้าไปซื้อให้ ข้าไปซื้อให้ อ่ะ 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 อันนี้นี่นะ อ่ะ เอาละ อ่ะ เอาลงมากินนี่ก่อน กินเม็ดนี่ก่อน เดี๋ยวข้าไปซื้อให้ ข้ากินกาแฟแล้วข้าไปซื้อให้เลย มาเร็วเร็วเร็ว เร็ว ข้าไม่จุ ข้าไม่จุ ข้ากินกาแฟแล้วข้าไปซื้อให้เลยเร็ว มา มา ข้าไม่หลอกหรอกเร็ว เร็วมา อ่ะ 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 นี่เร็วเร็ว เร็วมา อ่ะ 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 ลูกมา มาลงมา มาเร็วเร็ว มา ข้าโปรยลงนี่ให้มา มา ข้าโปรยนี่ให้ อ่ะ มา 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 ข้าโปรยที่พื้นเนี่ย อ่ะ มาลูกมา มาลงมาเร็ว มา มาเลยมา มาลงมา ลงมา ไม่ลงมา เดี๋ยวก็ลงมา ใจเย็น ความหิวย่อมมีขีดจำกัดครับ <laughs> นะลุงเนาะ ความหิวย่อมมีขีดจำกัด คอยดู เดี๋ยวก็ลงมา มาลูกมา